ต้อนรับเข้าสู่ช่องกัสแอนเกตตะเวนเที่ยววันนี้ออกัสจะพาไปเที่ยวสงกรานต์ค่ะ แต่ก่อนจะไปเที่ยวสงกรานต์เราจะมาแวะร้านวราพรกันค่ะ ก่อนไปเที่ยวเรามาไหว้ปู่กับย่าที่วัดบางหลวงค่ะ และเราเดินทางมาที่พระปฐมเจดีย์มาหาข้าวเช้ากินค่ะ ได้เป็นร้านที่เราดูช่องลุงอ้วนกินกะเที่ยวค่ะ ข้าวหน้าไก่และไข่ราดน้ำหวานหวานป๊าป๊าชอบ
เอาซ่อมค่ะ ไม่ดีเดี๋ยวไหม
ใกล้เที่ยงแล้วขอแวะซื้อกาแฟให้ป๊าป๊าและหม่ามี้ก่อนค่ะ ได้กาแฟแล้วไปต่อกันเลย จะถึงที่พักแล้วค่ะ อยู่ใกล้เขื่อนเลย เราพักกันที่ต้นน้ำเพชรรีสอร์ทค่ะ ทริปนี้เรามีน้าตั้มน้าเกดมาร่วมทริปด้วย
เอาไหม
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปล่องเรือกันค่ะ
อย่าทำเท้าเล่นดีๆ
เริ่มสตาร์ทจากต้นน้ำเลยนะ นั่งหัวเรือเลยนะเจ้าตัวแสบ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เราจะล่องเป็นระยะทาง 8 กิโลเมตรค่ะ จุดนี้เราโดนสาดน้ำเปียกหมดเลยค่ะ พอใกล้ถึงฝั่งก็ลงว่ายน้ำกันไปค่ะ ขึ้นรถกับเจ้าตัวแสบยังไหวอยู่ค่ะ มาเล่นน้ำต่อที่รีสอร์ทสไลเดอร์สุดมัน ตกเย็นบรรยากาศดีได้เวลามื้อเย็น อาหารที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ อิ่มแล้วนั่งเล่นก่อนแยกย้ายกันไปนอนค่ะ บ๊ายบายขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจ้าตัวแสบตื่นแต่เช้าไปเดินเล่น นี่คือแม่น้ำตอนที่เขื่อนปิดน้ำค่ะ ทานอาหารเช้าก่อนเช็คเอาท์และไปเที่ยวต่อ หลังจากกินข้าวเสร็จออกัสพาน้องขวัญมาที่
เขื่อนแก่งกระจาน
เดี๋ยวออกัสจะให้ชมวิวค่ะ นี่ เอาแมสพี่ออกก่อน <laughs> นี่คือวิว
เขา
เขาจะเก็บน้ำไว้ตรงนี้แล้วเขาก็จะปล่อยน้ำออกไปทางนู้น ที่เราไปเล่นล่องแก่งกัน เราก็มาเที่ยวที่วัดห้วยมงคล
รออีก 40 นาที เที่ยวไหว้พระ ขอพรในไข่ขอพรท้าวเวสก่อนพรุ่งนี้ลอตเตอรี่แต่ถ้าของขวัญนี่
มากขอแวะกินไอ
ให้แจกทุกคนคือองค์ละ20 บาทสองรุ่นนี้ดูปีกาชาด นี่ของขวัญ
กำลังขึ้นไปไหว้หลวงปู่แต่อากาศร้อนมาก ไหว้หลวงปู่เสร็จก็ลงมาลอดท้องช้างขอพรค่ะ สรงน้ำพระเป็นสิริมงคล เรามากินมื้อกลางวันที่ครัวลุงมันซีฟู้ดค่ะ เพราะว่ากั้งที่นี่อร่อยมาก หลังร้านยังลงมาถึงทะเลได้ด้วยนะ ขอลงเล่นก่อนกลับค่ะ บ๊ายบายกลับแล้วนะคะ ระหว่างทางเรามาแวะที่หาดปาวานค่ะ
อย่ากัด มาเก็บแม่มือ เก็บแม่มือสิไปทางนี้อย่างแม่ ไม่ต้อง
เย็นแล้วกลับก่อนเดี๋ยวรถติดค่ะ เสร็จแล้วก็มาแวะหาของกินที่ตลาดหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ หอยทอดและผัดไทยอร่อยค่ะ แล้วมาต่อของหวานเป็นไอศกรีมนมหมีปั่นอร่อยมากค่ะ
คลิปนี้จบแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
It's over now.